เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานประกาศรางวัลสุดปัง FEVER ที่สุดแห่งปี ต้องยกให้ FEVER Award 2020 รวบรวมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวงการบันเทิง และนักธุรกิจที่เป็นกระแส และถูกพูดถึงในวงกว้างทำให้เกิดคำฮิตติดปากคำว่า FEVER โดยผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล โดยครั้งนี้คุณรติชาแพงทรัพย์ CEO แบรนด์กิมมิคที่ปังที่สุดในตอนนี้ และยังมีดารานักแสดงชื่อดังอย่างแม่อ้วนรีเทิร์นมาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้นะคะพี่อ้วนก็มาแสดงความยินดีกับน้องกวางนะคะเป็นลูกสาวที่น่ารักมากนะคะคนนี้ต้องมาด้วยตัวเองเลยนะคะกับรางวัล FEVER Award 2020 นะคะเพราะว่า ครีมตัวกันแดดของเขาเนี่ยเป็นกันแดดน้องใหม่ที่ว่า ออกมา2เดือนเรียกว่ากระจายไปทั้ง 22 ประเทศทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความยินดีจริงๆเพราะว่ามันเป็นครีมกันแดดที่ พอเปิดตัวมาเสร็จแล้วเนี่ยกระแสแบบดีมากๆจนกระทั่งตอนนี้นะคะมีประเทศจีนนะคะซึ่งเป็นเซเลบริตี้ชื่อดังเนี่ยติดต่อเข้ามาขอเป็นตัวแทนเลยนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็กำลังเจรจากันอยู่เพราะว่ามันด้วยโควิดด้วยอะไรแล้วก็ ต่อไปเนี่ยคงจะได้ทราบข่าวนะคะว่าน้องเซเลบที่ประเทศจีนคือใครอะเนาะเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
22 ประเทศทั่วโลกที่ติดต่อเข้ามานะคะเพราะว่าคือน้องกวางเนี่ยนะคะก็เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าที่ มีฐานลูกค้าค่อนข้างพอสมควรอยู่แล้วพอเขารู้ว่าออกแบรนด์เป็นกิมมิค sun cream ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะติดต่อติดตามเข้ามาคือนะตอนนี้เนี่ยคนไทยทั่วโลกที่ไปอยู่นอกประเทศอะนะพอรู้ว่ากวางเนี่ยเขาออกกิมมิค sun cream ออกมาเขาก็ติดต่อเข้ามาขอเป็นตัวแทนกันเลยค่ะภายในระยะเวลาเพียง2เดือนเท่านั้นนะคะตอนนี้ค่ะ
อืมใช่แบรนด์นี้นะคะคือต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้คือกวางทำแบรนด์มาอยู่แล้วนะคะ5ปีเกี่ยวกับอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะแต่พอตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาทำเป็น cosmetic ก็คือกระแสดีมากๆตอบรับดีมากๆค่ะแล้วก็พอกันแดดตัวนี้ออกมานะคะคือกระแสตอบรับยิ่งดีเข้าไปใหญ่อย่างที่แม่บอกเลยคือ22ประเทศทั่วโลกคือติดต่อมาจริงๆนะคะแล้วก็คือมันภายในระยะเวลาอันรวดเร็วมากเนาะแม่ใช่ค่ะ
ใช่ ตัว
พิเศษเยอะมากๆค่ะอันนี้
นี้นะคะส่วนผสมสำคัญเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะคะตัวนี้เป็น EcoCert เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
Cosmos
ใช่
ซึ่งมีใบการันตีจริงๆเป็นส่วนผสมตัวนี้แล้วก็มันจะมีตัวบำรุงด้วยที่มันพิเศษเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยกันแดดก็คือจะกันแดดปกติธรรมดาทั่วๆไปใช่ไหมแต่ทีนี้กันแดดตัวนี้เป็นกันแดดและบำรุงผิวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากกันแดดทั่วๆไปแล้วก็ ที่มันขายดีมากๆในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนเนี่ย
2 เดือนเองค่ะใช่
ก็คือ ลูกค้าพอซื้อไปใช้แล้วปรากฏว่ากลับมาซื้อซ้ำแบบ 100% เลยอะ
คือใช้ดีค่ะใช่
ใช้ดีซื้อ มันปกปิดปกป้องมันไม่ใช่ครีมกันแดดธรรมดามันเป็นครีมกันแดดที่คล้ายๆแบบเฮ้ยมันมีทาแป้งรองพื้นอยู่ในตัวด้วยอะไรเงี้ย่เพราะฉะนั้นคนที่ทากันแดดและทาแป้งเด็กนี่จบเลยหน้าเนียนใสแน่นอนแล้วก็ปกป้องแดดได้จริงๆเลยนะคะ
ใช่ ใช
ใช้สิคะหนูดูสิใช้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นรางวัล FEVER จริงๆอะค่ะคือถ้าไม่ FEVER จริงเราก็จะไม่มายืนอยู่จุดนี้ได้ไม่ได้สามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อทางช่องทางเพจเราได้เลยนะคะก็คือครีมไข่มุกเกาหลีนะคะในนั้นก็จะมีทั้งครีมสบู่กันแดดคือเป็นสินค้าของเราครบเซตเลยนะคะ
confirm เลยนะคะว่ากิมมิค sun cream ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดสูตรมหัศจรรย์จริงๆนะครับทาปุ๊บปกป้องทันทีแล้วก็สามารถเดินออกนอกแสงแดดได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเอ๊ะอยู่ๆทากันแดดแล้วทำไมหน้ายังดำอยู่นะคะก็ลองใช้ตัวนี้ดูเพราะว่าตัวนี้ทาปุ๊บปกปิดทันทีนะคะแล้วก็กันน้ำด้วยนะคือกันแดดตัวนี้เวลาเราทาไปเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างวันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเหงื่อออกเราใช้กระดาษซับมันหรือว่ากระดาษซับหน้าซับเหงื่ออะไรต่างๆเนี่ยตัวกันแดดจะไม่หลุดนะคะจะปกปิดเรียบเนียนอยู่อย่างนั้นถึง8ชั่วโมงเลยทีเดียว